สวัสดีครับ ผมสุประชัยนะครับ เป็นผู้จัดการในส่วนของ ฝ่ายบริการด้านเทคนิคนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ การติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ รุ่นใหม่ของเรานะครับ ที่เป็นรุ่นว่า Primer Inverter นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับว่า เอ่อทำไมเราถึงจะต้องมาติดเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ขึ้น เพราะว่า ช่วงนี้เองเนี่ย ถ้าเกิดเราจะไปแข่งขัน ติดตั้งเครื่องเล็กนะครับ เครื่องตั้งแขวนอะไรเงี้ย คู่แข่งก็จะเยอะนะครับ เราก็เลยมาแนะนำว่าเออของเทนเองตอนนี้ มีเครื่องปรับอากาศที่เป็นขนาดใหญ่แล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับ อันนี้อย่างการติดตั้งเครื่องปรับอากาศอย่าง wall type นะครับ หลักการของมันก็คือมีสองอย่างนั่นเองว่าเวลาติดตั้งหนึ่งก็คือ เดินท่อนะครับ liquid ท่อ suction อย่างที่สองก็คือในส่วนของระบบไฟนะครับ ก็จะ ระหว่าง fan coil กับ condensing ก็จะมี line มี neutral มี control มี ground ส่วนของเบรกเกอร์นะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อไหนว่าจะเดิน main breaker เนี่ยเข้า ซี ดี ยู หรือ เอฟ ซี ยู นะครับ ซึ่งตัวนี้คิดว่าทุกท่านเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็คือมีสองส่วนมีท่อกับระบบไฟ นะครับ เหมือนกันนะครับ ตั้งแขวนก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะเดินระบบท่อนะครับสองเส้นไปนะครับ ท่อ liquid กับท่อ suction นะครับ แล้วก็ ภาคไฟฟ้านะครับ ระหว่าง fan coil กับ condensing ก็จะมี line มี neutral มี control มี ground นะครับ ส่วนภาค power ก็นะครับ ก็จะมี line neutral นะครับ ถ้าเกิด เป็นระบบไฟฟ้าหนึ่งเฟส ถ้าเกิดเป็นสามเฟสก็จะมี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม neutral แล้วก็ ground นะครับ อันนี้คิดว่าทุกท่านเนี่ยก็สามารถติดได้นะครับ แต่ว่า หลายๆท่านเองเนี่ยก็ พอเจอเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะไม่กล้าติดนะครับ เพราะว่า เห็นเครื่องมันตัวใหญ่นะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาแนะนำว่า ตัว Primer Inverter ของเราเนี่ย ติดตั้งง่ายนะครับ ก็เหมือนติดตั้ง wall type กับ ตั้งแขวนเลยนะครับ งั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่า เราจะติดตั้งยังไงนะครับ ที่บอกว่าง่ายนะครับ ก็ของเรานะครับมีสองรุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นที่เป็น belt drive นะครับ แล้วก็ ที่เป็น Direct Drive ที่เป็น ดี ซี Motor ในส่วนของ เอ เอช ยู นะครับ เรามาดูเรื่องท่อน้ำยาก่อนเลยนะครับ ท่อน้ำยาเนี่ยนะครับ ของตัว Primer Inverter เองเนี่ย ท่อน้ำยาที่ใช้ได้เลยนะครับ Type M ก็ใช้ได้นะครับ Type L ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เครื่องของเราเนี่ยครับรุ่น Palmer ตัวนี้ เอ่อเราออกแบบมาเลยนะครับว่า ท่อน้ำยาเนี่ยจะเล็กลงนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นเดิม ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ผู้ติดตั้งเนี่ย ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ในการติดตั้งได้ได้ ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า ในช่วงนี้เองเนี่ยท่อน้ำยาเนี่ยก็ มีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปในเรื่องของการหุ้มฉนวนท่อน้ำยานะครับ ของตัว Palmer Inverter เนี่ยหุ้มแค่ท่อเดียวนะครับ คือท่อ suction นะครับ แล้วก็ ความหนาของฉนวนเองเนี่ย ก็ใช้อย่างน้อยครึ่งนิ้วนะครับ ก็จะมีบางคำถามถามมานะครับ ว่าหุ้มสองท่อได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ครับ แต่ว่าสิ้นเปลืองนะครับ ก็คือทาง Trane เนี่ย recommend แค่ หุ้มท่อ suction ท่อเดียวก็เพียงพอแล้วครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์ลดแรงดันเนี่ยอยู่ที่ เอ เอช ยู นะครับ ของเครื่องเรานะครับ ก็มี dryer ติดตั้งอยู่ที่ ซี ดี ยู อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม ในส่วนกรณีที่เราเดินเครื่องนะครับ แล้วก็ เราเอาตัว outdoor unit นะครับ หรือว่า ซี ดี ยู เนี่ย สูงกว่า เอ เอช ยู นะครับ ทุกๆ ห้า เมตรเนี่ย เราเราจะต้องทำ tap นะครับ เพื่อดึงน้ำมันกลับมานะครับ ตัวนี้ก็ ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับสำหรับ oil tap ของเรานะครับ ทั้ง ซี ดี ยู แล้วก็ เอ เอช ยู เนี่ย ทั้งท่อ suction ทั้งท่อ liquid นะครับ เราออกแบบมาเป็นแบบเชื่อมหมดเลยนะครับ การเชื่อมเนี่ยเราก็จะลดปัญหานะครับ เรื่องรั่วนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบ flare เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะรั่วได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบเชื่อมเนี่ยก็จะ ช่วยป้องกันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเรื่องท่อทองแดงนะครับ กรณีที่ เราจะนำท่อทองแดงไปติดตั้งเนี่ยเบื้องต้นเราก็คือต้องทำความสะอาดท่อก่อนนะครับ แล้วก็กรณีที่ติดตั้งยังไม่เสร็จเนี่ยก็ต้องหาอะไรมาปิดหัวปิดท้ายนะครับ เพื่อป้องกัน สิ่งสกปรกเข้าไปในตัวท่อนะครับ และจุดนี้เลยนะครับสำหรับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศของตัว Palmer เนี่ยจุดนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการเชื่อมท่อเนี่ยต้องผ่านไนโตรเจนนะครับ โดยไนโตรเจนที่ไหลผ่านท่อไปเวลาเชื่อมก็อยู่ที่แรงดันประมาณ สามถึงห้า พี ไอ นะครับ เราจะสังเกตในรูปได้เลยนะครับว่า ท่อที่ไม่ผ่านไนโตรเจนเนี่ยเวลาเชื่อมเนี่ยก็จะมีคราบเขม่า ในในท่อนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้แค่จุดเดียวนะครับ ถ้าเกิดเรา เชื่อมหลายๆจุดเนี่ยคราบเขม่าเนี่ยก็จะเยอะมากนะครับ คราบเขม่าเนี่ยมันจะส่งผลอะไรนะครับ เนื่องจากตัว เอ เอช ยู นะครับ เราใช้อุปกรณ์ลดแรงดันเนี่ย เป็น Electronic Expansion Valve นะครับ ตัวเขม่าเนี่ยก็จะมาตันตรงบริเวณ อุปกรณ์ลดแรงดันนะครับ ซึ่งพอระบบตันไปแล้วเนี่ย สาเหตุที่ตามมาก็คือ เครื่องปรับอากาศไม่สามารถทำงานทำงานได้นะครับ High Pressure ก็จะตัด แล้วก็ถ้าเกิดใช้ไปนานๆเนี่ยก็มีโอกาสทำให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยเสียหายได้นะครับ ดังนั้นการเชื่อมท่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เวลาเราเชื่อมเนี่ยต้องผ่านไนโตรทุกครั้งนะครับ อันนี้เป็นสรุปนะครับว่าการเดินท่อน้ำยาเนี่ย มีสาม step นะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือทำความสะอาดท่อนะครับ เชื่อมท่อโดยผ่าน nitro นะครับ อย่างที่สองก็คือทดสอบแรงดันนะครับ เพื่อหารั่วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะใช้แรงดันในการทดสอบหารั่วนะครับ ประมาณ ห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการแว็กนะครับ ก็อย่างน้อยก็ สามสิบ นาทีนะครับ ต่อไปเป็นงานระบบไฟฟ้านะครับ อ่าเราเริ่มต้นด้วยตัวที่เป็น ดี ซี Motor ก่อนนะครับ ที่เป็น Direct Drive นะครับ ตัวนี้เองเนี่ย เราทำวงจรนะครับสำหรับงานไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราทำไว้ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ในส่วนของภาค power นะครับ ภาค power เนี่ยตัวนี้เราจะเดินเบรกเกอร์นะครับ main ไฟนะครับมาที่ ซี ดี ยู นะครับ แล้วก็เดินไฟหนึ่งเฟสนะครับ จาก ซี ดี ยู เนี่ยไปที่ เอ เอช ยู นะครับ ก็ เอ เอช ยู ตัวนี้ถ้าเกิดเป็น direct drive เนี่ยก็จะใช้ใช้แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ดังนั้นสายไฟที่เดินระหว่าง ซี ดี ยู กับ เอ เอช ยู ก็ สาม เส้นด้วยกัน มี line มี neutral มี ground นะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเส้น control นะครับ เส้น control เนี่ยของตัว Primer Inverter เนี่ย เราจะเดินด้วยกันทั้งหมด สอง เส้นนะครับ ก็สายสัญญาณที่ใช้เนี่ย เราอาจจะใช้เป็นสาย shield นะครับ ขนาดสายก็ขั้นต่ำก็รุ่น เอ ดับเบิลยู จี ยี่สิบสอง นะครับ หรือว่าจะใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู สอง เส้นก็ได้ครับ ขนาดเอ่อ หนึ่งจุดห้า square มิลลิเมตรนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็น belt drive นะครับ ตัวที่เป็น belt drive เนี่ย เอ เอช ยู เนี่ยเราก็จะใช้แรงดันไฟฟ้า สาม เฟสนะครับ แล้วก็มีตัวมอเตอร์นะครับ ที่เป็นมอเตอร์ สาม เฟส โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย เวลาเราเดินติดตั้งนะครับ เอ เอช ยู ที่ใช้มอเตอร์ สาม เฟสเนี่ย เราก็ต้องมีหนึ่งก็คือมีตู้สตาร์ทนะครับนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ของเราเนี่ยเราเราเราไม่ต้องใช้ตู้สตาร์ทนะครับ เรามี ดี โอ แอล starter ติดที่ตัวเครื่องให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัว thermo นะครับ ก็อยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ การเดินระบบไฟนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ main ไฟเข้า ซี ดี ยู นะครับ แล้วก็จาก ซี ดี ยู ไป เอ เอช ยู เนี่ย ตัวนี้เป็นไฟสามเฟสก็เดินไปห้าเส้น แอล หนึ่ง มี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม neutral แล้วก็ ground นะครับ ส่วนสายสัญญาณนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือใช้สาย shield ก็ได้นะครับ ใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ แต่ต้องเดินสองเส้นนะครับ อันนี้สายสัญญาณนะครับ เอ่อเป็นรูปของตัวสายสัญญาณนะก็คือเป็น เอ ดับเบิลยู จี เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับสองคอ หรือว่าถ้าเราจะใช้สาย วี ซี ที นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า เนี่ย เราก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเดินแยกท่อนะครับ สายสัญญาณกับสาย power นะครับ กรณีที่ใช้สาย วี ซี ที เพราะว่า กรณีที่เราเดิน สายสายสัญญาณกับสาย power รวมกันเนี่ย เอ่อบางทีในส่วนของงานติดตั้งเนี่ย ก็จะเกิดการ induce นะครับ แรงดันไฟฟ้าจากสาย power เข้าไปที่สายสัญญาณ ดังนั้นก็จะมีแรงดันจากสายสัญญาณออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสส่งผลทำให้ ตัวแผง control เนี่ยเสียหายนะครับ อันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ จุด control นะครับ สายสัญญาณนะครับ ก็จะมีจุด A จุด B นะครับ ทั้งในส่วนของ เอ เอช ยู แล้วก็ ซี ดี ยู นะครับ ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าเดินสายตรงไหนนะครับ จุด A เข้าจุด A นะครับ จุด B เข้าจุด B อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว wiring นะครับ แล้วก็ เราก็จะ ดูว่าเนี่ยตัวเวลาเราเดินจากเบรกเกอร์มานะครับ เราจะเอา main ไฟเข้าตรงไหนตรงนี้ก็จะมีตัว terminal นะครับ ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถ ลากสายไฟเข้าไปติดตั้งได้เลยนะครับ ของ เอ เอช ยู ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีจุดแยกว่าจุดไหนเป็นจุดเดินสายสัญญาณนะครับ จุดไหนเป็นภาค power เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะครับ กรณีที่เราเดิน สายไฟนะครับ จากเบรกเกอร์หรือว่าสายหรือว่าสาย control นะครับ เข้า เข้าไปที่ตัว ซี ดี ยู เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เก็บสายไฟนะครับ เราก็จะเจอปัญหาว่าสายไฟเนี่ยไปบาดท่อนะครับ กรณีที่เครื่องทำงานไปแล้วเนี่ย ใช้ไปสักเดือนสองเดือนเนี่ย เราก็จะเจอปัญหาว่าท่อรั่วนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำ ช่างติดตั้งดีๆเลยนะครับ ว่า ต้องเก็บสายไฟไม่ให้บาดท่อนะครับ ส่วนสายรีโมทนะครับ สายรีโมทเราเองเนี่ย เราแถมสายรีโมทนะครับ ให้นะครับที่ระยะประมาณห้าเมตรนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสายชิวสี่คอตัวนี้เราแถมไปให้นะครับ สำหรับพื้นที่ติดตั้งนะครับ หลักๆเลยนะครับ เวลาเราดูพื้นที่ติดตั้งเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ติดตั้งที่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ สามารถรองรับน้ำหนักตัวเครื่องได้นะครับ ไม่อยู่ใกล้บริเวณที่มี กรดกัดกร่อนนะครับ พวกบ่อน้ำเสียอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีพื้นที่เพียงพอนะครับ ในการระบายอากาศนะครับ แล้วก็ สามารถ service ได้นะครับ อันนี้เป็นระยะ service นะครับ ของตัวเครื่องนะครับ เอ่อมันมีสองรุ่นด้วยกันก็คือรุ่นที่เป่าด้านหน้านะครับ รุ่นที่เป่าด้านหน้าเนี่ยเราดูจากรูปเนี่ย ระยะหลังเครื่องก็ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ แต่ถ้าเกิด รุ่นที่เป็นเป่าบนนะครับ ระยะ หน้าเครื่องกับหลังเครื่องเนี่ยก็ประมาณ แปดสิบ เซน เก้าสิบ เซนนะครับ ส่วนระยะซ้ายขวาเนี่ยก็ ขั้นต่ำก็ประมาณ สิบ เซนนะครับ ซึ่งดูดูจากระยะติดตั้งเนี่ยเรา ดูจากระยะ service เนี่ยก็ ทำให้เรา ช่วยในการติดตั้งได้นะครับ ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบางทีเนี่ยพื้นที่หน้างานก็มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ อันนี้ของ เอ เอช ยู นะครับ ของ เอ เอช ยู เนี่ยสำคัญเลยนะครับ ระยะรอบเครื่องนะครับ ระยะ service เนี่ย ก็ประมาณ แปดสิบห้า เซนรอบเครื่องนะครับ ในส่วนของ การเดินท่อน้ำทิ้งของ เอ เอช ยู นะครับ กรณีที่เราเดินเดินท่อน้ำทิ้ง เอ เอช ยู เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องทำ tap นะครับ การทำ tap เนี่ยก็จะช่วยทำให้การเดินน้ำทิ้งของ เอ เอช ยู เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วน main ท่อน้ำทิ้งนะครับ เราก็จะใช้ ระยะลาดเอียงนะครับ ก็คือระยะ slope เนี่ยก็คือหนึ่งต่อห้าสิบ อันนี้ในส่วนของ เอ เอช ยู เรานะครับ ก็คือเราจะมีสอง option ด้วยกันนะครับ ก็คือ กรณีที่ต่อท่อลมยาวนะครับ นะครับ เราก็จะเป็นเครื่องด้านซ้ายมือนะครับ กรณีที่ต่อท่อลมสั้นหรือว่า free blow ตัวนี้ เราก็จะมี option ที่เป็น plenum ให้นะครับสำหรับการเดินเครื่องปรับอากาศนะครับ กรณีที่เราเดินเครื่องกรณีกรณีที่เราติดตั้งท่อน้ำยาเดินสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่การเดินเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้เราใช้ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ก็คือว่าการเติมน้ำยาเนี่ยต้องเป็น ของเหลวเท่านั้นนะครับ ส่วนกรณีที่เราเดินท่อน้ำยาเนี่ยเกิน เจ็ดจุดห้า เมตรเนี่ย วิธีการเอ่อเติมน้ำยานะครับว่า ความยาวท่อ กี่เมตรเนี่ยเราจะต้องเติมน้ำยาเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องมาดูที่ ขนาดของท่อ liquid นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ท่อ liquid ที่ ขนาดครึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้ ความยาวท่อนะครับ ที่เพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่งเมตรเนี่ย ก็จะใช้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการเดินเครื่องนะครับ ว่าเราต้องดูอะไรบ้างนะครับ ก็กรณีที่เราจะเช็คแรงดันน้ำยานะครับ ก็คือเราต้องเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ให้เครื่องทำงานอยู่ในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่คอมเพรสเซอร์เนี่ยเดินรอบสูงสุดเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องวัดน้ำยาแล้วก็เติมน้ำยาช่วงนี้นะครับ โดยแรงดันด้าน low pressure นะครับ ก็จะอยู่ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ด้าน high pressure ก็ไม่ควรเกิน สี่ร้อยห้า สิบ พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเช็คกระแสคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ ซึ่งกระแสคอมเพรสเซอร์เนี่ยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ rated load amp นะครับ ตัวนี้เราสามารถเทียบ กระแสคอมเพรสเซอร์กับ nameplate ได้เลยนะครับ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เเราต้องดูนะครับ ว่าท่อ suction เนี่ยมีหยดน้ำหรือเปล่านะครับ กรณีที่เราดูท่อ suction เนี่ยว่ามีหยดน้ำเนี่ย ถ้าเกิดท่อ suction มีหยดน้ำเนี่ย เราก็อนุมานได้เลยนะครับ ว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ สำหรับเวลาเรากรณีติดตั้งหลายๆเครื่องนะครับ เราควรจะต้องมีการจดโมเดลหมายเลขเครื่องนะครับ แล้วก็ระบุ number ไว้นะครับ แล้วก็ เอา list ตัวนี้ส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เพื่อกรณีที่เครื่องมีปัญหาเนี่ยลูกค้าก็สามารถแจ้งได้เลยว่าตัวนี้เป็นโมเดลอะไรเป็นหมายเลขเครื่องอะไรนะครับ เพื่อสะดวกในการ ซ่อมบำรุงครับ ต่อไปในส่วนของการตรวจสอบแก้ไขนะครับ ตัวนี้เองเนี่ย ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหานะครับ มันก็จะโชว์ error code ที่ตัวรีโมทเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีประมาณ error code เนี่ยประมาณสามประมาณ สี่สิบ กว่า item นะครับ ซึ่งแต่ละ item เนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือ อย่างตัวเนี้ยตัวเซนเซอร์ ambient temp sensor เสียนะครับ มันก็จะมีวิธีการว่าเราต้องเช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวเซนเซอร์เองตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราดูที่ mark สีเหลืองนะครับ ตัวเซนเซอร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ ค่าความต้านทานนะครับที่ สิบ เค โอห์มนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวค่าความต้านทานตัวนี้ดีหรือเสียนะครับ เราก็ หลักการง่ายๆก็คือเราลองเช็คที่ศูนย์องศานะครับ วิธีการเราก็เอาตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมาจุ่มในน้ำแข็งนะครับ เราก็จะ รู้ว่าค่าความต้านทานที่ศูนย์องศาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด เค นะครับ แล้วก็ ถ้าเอ่อ ambient เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เค โอห์มนะครับ ดังนั้นก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ ปกติแล้วเนี่ย กรณีที่ ambient สูงขึ้นนะครับ ค่าความต้านทานก็จะลดลงนะครับ อันนี้เป็น วิธีการเช็คตัวเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ เอ่อเราจะมีตัว error code ให้นะครับ แล้วก็มี step การเช็คนะครับว่า เราต้องเช็คอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็น step มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วิธีการที่ง่ายนะครับ ในการตรวจสอบแก้ไข ต่อมานะครับ อันนี้เป็น กรณีตัวอย่างนะครับ ที่ เราเจอปัญหาหน้างานแล้วก็ วิธีการแก้ไขนะครับ ก็อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปเห็นแบบ งานติดตั้งทั่วไปนะครับ บางทีเราก็จะไปเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมเขาต้องทำท่อ hood นะครับ เบี่ยงลมด้วยนะครับ เราดูพื้นที่ ซี ดี ยู ก็สามารถระบายความร้อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูในรูปเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยอยู่ ใต้ชายคาเลยนะครับ เวลาฝนตกนะครับ ตัว น้ำฝนเองเนี่ยก็จะเทลงมาที่ใบพัด นะครับ ดังนั้นการแก้ไขเนี่ยทำได้สองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือ ทำรางน้ำฝนนะครับ แต่ตัวนี้คิดว่าทำได้ยาก วิธีการแก้ไขง่ายที่สุดก็คือว่าตีท่อฮูดนะครับ อันนี้กรณีที่นะครับ ตัว ซี ดี ยู เนี่ยถูกติดตั้งแล้วก็ด้านบนมีหลังคานะครับ ก็ทำได้สองอย่างก็คือ ตีฮูดนะครับ เพื่อ เอ่อเบี่ยงลมร้อน ออกมาด้านนอกอาคารนะครับ หรือว่าเราสามารถเลือกรุ่นแอร์ให้เล็กลงได้ครับ ที่เป็นแบบเป่าหน้านะครับ ก็จะเป็นรุ่น หกหมื่น บี ที ยู เจ็ดหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเป่าหน้า เราก็ ลดค่าใช้จ่ายในการ สำหรับ ลดค่าใช้จ่ายในการตีฮูดได้นะครับ อันนี้รูปนะครับก็คือ มีการไปติดตั้ง เอ เอช ยู นะครับ ดูจากรูปนะครับ ตัวเนี้ย เราไม่สามารถ service ได้เลยนะครับ พื้นที่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย เราขึ้นไป service ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ที่ตัวเครื่องเราเนี่ยมี dryer อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผู้ติดตั้งก็ไปติดตั้ง dryer เพิ่มนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ นอกจากสิ้นเปลืองนะครับ เราก็จะทำให้ตัว pressure น้ำยานี้ drop ลงด้วยนะครับ อันนี้ เป็นเรื่องของ ท่อน้ำยานะครับ คือการเดินท่อน้ำยาเนี่ยควรจะต้องเดินตามสเปคของ ของ Trane เองนะครับ ที่ระบุใน คู่มือการติดตั้งนะครับ การ upsize ท่อน้ำยาเนี่ย ไม่ได้ส่งผลดีให้กับตัวเครื่องปรับอากาศเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้สิ้นเปลืองในส่วนของงานติดตั้งด้วยครับ อันนี้เองนะครับ อันนี้จากรูปเครื่องนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัวเครื่องเนี่ยติดตั้งบริเวณ ใกล้บริเวณบ่อน้ำเสียนะครับพอเราเปิดฝาเครื่องมาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอว่าตัวท่อทองแดงที่อยู่ในเครื่องนะครับ เกิดการผุกร่อนนะครับ ตัวนี้กรณีที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เราควรจะต้อง เอ่อสั่งซื้อตัวสารป้องกันการกัดกร่อนนะครับ ตอนติดตั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถสั่งได้ สั่งได้ก่อนผลิตนะครับ แล้วก็สามารถ ไปพ่นที่ไซต์งานก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการเดินสายไฟนะครับ อันนี้ดูจากรูปนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ disconnect switch disconnect switch นะครับ หรือว่าบางทีเราก็จะเรียกว่า safety switch นะครับ ดูจากสายที่ใช้เนี่ยก็ประมาณ สองจุดห้า นะครับ แต่ว่าสายเมนเดินมาเนี่ยน่าจะเบอร์ สิบหก เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือมีการลดขนาดสายไฟนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เจอว่าสายไฟนี่ไหม้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นการเข้าสายนะครับ แต่ว่าไม่ได้ย้ำหางปลานะครับ การเดินลักษณะแบบนี้ก็จะมีผลทำให้ตัวสายไฟไหม้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ติดในที่ระบายความร้อนไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องตีท่อฮูดเป่าออกนะครับ เบี่ยงลมร้อนออกไป สรุปงานติดตั้งนะครับ ก็มีทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะครับ หลักๆเลยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งก็คือว่าไม่ต้องซื้อตู้สตาร์ทนะครับ แล้วก็ thermo นะครับสองก็คือขนาดท่อน้ำยาเนี่ยเล็กลงเมื่อเทียบกับรุ่น Fixed Speed นะครับสามก็คือว่าเราเวลาเราหุ้มฉนวนท่อน้ำยาเนี่ย เราหุ้มเพียงท่อเดียวเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือการเดินสาย control เนี่ย ระหว่าง เอ เอช ยู กับ ซี ดี ยู เนี่ยใช้สองเส้นนะครับ เดิน main ไฟเข้าที่ ซี ดี ยู แล้วก็มีน้ำยาเต็มระบบอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยมีมีคำถามนะครับ มามาหลายคำถามเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะช่วยตอบให้นะครับคำถามแรกนะครับ ความยาวท่อรถต้อง ความยาวท่อรถต้องปล่อยน้ำยาออกไหมอ๋ออันนี้หมายหมายถึงคำถามว่ากรณีเดินท่อสั้นกว่าเจ็ดเมตร อันนี้ผมผมผมอธิบายเพิ่มแล้วกันนะครับ กรณีที่เราเดินเครื่องนะครับ อยู่ระยะที่ความยาวท่อสองถึงเจ็ดจุดห้าเมตร ตัวนี้เราไม่ต้องปล่อยน้ำยาออกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทางโรงงานผู้ผลิตนะครับ ทดสอบแล้วก็คือที่ระยะสองถึงเจ็ดจุดห้าเมตรเนี่ย ก็คือใช้น้ำยาภายในเครื่องในเครื่องได้เลยนะครับเอ่อกรณีคำถามที่สองนะครับ สารป้องกันการกัดกร่อนเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเราเราเรามีอยู่ ก็เป็นของเราจะเป็น ที อาร์ ดี ที เอ็ม นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถติดต่อทางสมาคมได้เลยนะครับ ว่าว่าจะขอซื้อตัวนี้นะครับ ต่อไปตัว Palmer Inverter นะครับ ใช้คอมเพรสเซอร์อะไรนะครับ ก็คือเราเราพูดอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่อง Palmer Inverter ของเรานะครับ ก็คือตัวนี้ผลิตในประเทศไทยนะครับมีคำถามนะครับทำไมถึงต้องหุ้มท่อ suction ครับทำไมถึงต้องหุ้มท่อ suction ท่อเดียวครับ ท่อ discharge ไม่ต้องหุ้มหรอครับ เพราะอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอบเลยนะครับ อันนี้ก็คือทำไมต้องหุ้มท่อ suction ท่อเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อปกตินะครับ ตัวเนี้ย ตัว A ตัว expansion valve นะครับ เอ่ออยู่ที่ เอ เอช ยู นะครับ ดังนั้นท่อน้ำยานะครับ เวลาเครื่องทำงานเนี่ย ท่อดิท่อ liquid ที่ส่งไปเนี่ย ก็จะเป็นท่อร้อนนะครับ ส่วนท่อ suction เนี่ย ก็จะเป็นท่อเย็น ดังนั้น เราจะหุ้มฉนวนเนี่ย เพื่อป้องกันการ condense เนี่ยที่ท่อ suction ท่อเดียวนะครับ ถามว่าหุ้มทั้งสองท่อได้ไหมครับ หุ้มได้ครับ แต่เปลืองนะครับ เราก็ recommend ขั้นต่ำของเราก็คือหุ้มที่ท่อ suction นะครับ มีคนตอบมาให้แล้วครับ เพราะอุปกรณ์ลดแรงดันอยู่ข้างในครับ คอมที่ใช้นะครับ ก็ เราจะใช้คอม
อาจารย์ครับ
สองชนิดด้วยกันนะครับ ก็คือ เอ่อถ้าเกิดรุ่น หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บี ที ยู เนี่ยเราจะใช้โรตารี่นะครับ ส่วน ตั้งแต่แสน บี ที ยู ขึ้นไปเนี่ย เราจะใช้ตัว scroll นะครับ มีคำถามอื่นอีกไหมครับ
ครับ
ไม่มีเดี๋ยวผม ผมตอบคำถามที่มีการส่งมาเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ ผมเห็นมีประมาณสามสิบกว่าข้อ สามสิบเก้าข้อนะครับ เดี๋ยวผมขอตอบเป็นบางส่วนแล้วกันนะครับ มีคำถามถามมานะครับ Airtrane ทนจริงไหมนะครับ เอ่อ ขอตอบแบบนี้ครับ ในส่วนเครื่องที่เป็น commercial product เนี่ย เรามีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ นะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ย เราเราเลือกสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ เราก็ ใช้ของดีนะครับ ดังนั้นก็ขอตอบว่า Airtrane เนี่ยทนจริงครับ ส่วน เมื่อกี้นี้มีคำถามมาว่าสายเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิต่างๆ มีค่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ตอบไปแล้วนะครับ ในใน ในสไลด์ present นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งค่าเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ให้ทางสมาคมนะครับ เพื่อเพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกนะครับ จุดเด่นของ Airtrane นะครับ ที่ค่ายอื่นไม่มีนะครับ ของเราเนี่ยตัวเครื่องทุกเครื่องนะครับ เราใช้คอยที่เป็นทองแดงนะครับ เราไม่เคยมีใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ดังนั้น ในส่วนของตัวคอยเนี่ยของเราของ Trane เองเนี่ยก็จะมีความทนทานนะครับ มีคนถามว่าขอ error code ของ Trane นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทางทางผมเองเนี่ยก็จะส่งให้ทางสมาคม ก็ ตัวนี้ก็คือสามารถสอบถามทางสมาคมได้นะครับ หรือไม่ก็ สามารถนะครับ โหลดไปใน แอปนะครับในใน Play Store นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น เป็นของ Trane เองเลยครับ พิมพ์คำว่า Trane Thailand ก็จะขึ้นมานะครับ มีคำถามถามมานะครับ ว่าระยะห่างระหว่างท่อ liquid กับท่อ suction ต่ำสุดเท่าไหร่ระยะห่าง อันอันอันนี้หมายถึงตอนเดินท่อใช่ไหมครับ ผม ผมคิดว่าเวลาเราเดินท่อไปเนี่ยเราเดินท่อคู่ไปอยู่แล้ว แต่ว่า เอ่อระยะห่างเนี่ย เอ่อปกติแล้วเนี่ยที่ผม ที่ผมเดินก็คือ ตัวท่อเนี่ยมันมีตัวฉนวนกั้นอยู่แล้วนะครับ ที่ความหนาประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ดังนั้นเวลาเราเดินไปด้วยกันเนี่ยเราเดินไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ขอ วี อาร์ เอฟ เพิ่มด้วยนะครับ เห็นมีคนขอเรื่องของ วี อาร์ เอฟ เดี๋ยวขอเป็นใน การสัมมนารอบถัดไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีการจัดนะครับ ก็ เราก็จะเอาเนื้อหาของ วี อาร์ เอฟ มานำเสนอนะครับ ก็หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิด มีคำถามอะไรก็สามารถทำเดินท่อน้ำยาได้สั้นสุดกี่เมตร นะครับ ผมบอกเลยว่าหนึ่งเมตรก็เดินได้ครับ ไม่ไม่ไม่ได้ติดขัดอะไร แต่ว่า ด้วยลักษณะการติดตั้งเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดเป็นเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่เนี่ย ผมเห็นเคยเดินก็ สองเมตรขึ้นไปอะครับ เดินได้นะครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร ขอไฟล์ PowerPoint ที่นำมาเสนอด้วยได้ไหมครับ ก็ ติดต่อทางสมาคมนะครับได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งไฟล์ตรงนี้ให้ทางสมาคมนะครับ